คลิปนี้ผมจะมาสรุปการวิเคราะห์โมเดลนักเตะหรือว่า Model Analysis ที่ลุงหับแกได้ไปทำการวิเคราะห์วิจัยและทดสอบจากนักเตะที่มีรูปร่างแตกต่างกันนะครับ ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลกับการเล่นในสถานการณ์จริงด้วยนะครับ อยากรู้ไปรับชมกันครับ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้คุณปริญญาทักแชทมาคุยกับผมเรื่องนี้เหมือนกันอยากจะให้ผมเนี่ยทำคลิปพูดในมุมมองของผมที่เข้าใจเกี่ยวกับ Model Analysis นะครับหรือว่าการวิเคราะห์โมเดลนักเตะที่ลุงหับแกได้ไปทำวิจัยมาแล้วทดสอบมานะครับจริงๆผมเห็นข้อมูลนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมตั้งแต่ลุงหับแกไปทำมาแต่ว่าผมก็ไม่คิดว่าผมจะมาทำคลิปนี้เหมือนกันตอนแรกๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ลึกเกินไปนะเอาว่ากันตามตรงนะครับมันเป็นเรื่องเทคนิคในระดับที่เกือบเชิงเชิงเขียนโปรแกรมหรือว่าจำลองโปรแกรมหรือเขียนเกมประมาณนั้นเลยนะครับคือไปเจาะลึกมากอะมากซะจนผมมีความรู้สึกว่าถ้าผู้เล่นทั่วๆไปที่อยากจะเข้ามาเล่นเกม eFootball เพื่อเบื้องต้นแค่สนุกอินกับนักเตะหรือแค่อยากรู้เทคนิคการเล่นและเอาไปใช้งานจริงได้ไม่ไม่ยากเย็นนักนะครับก็อาจจะเข้าไม่ถึงข้อมูลชุดนี้นะครับแต่ก็ผมจะพยายามพูดให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับเพื่อให้คุณอาจจะไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้นักเตะให้ได้เปรียบนอกจาก stat นอกจากค่าพลังต่างๆที่เราเห็นเป็นตัวเลขแล้วนะครับก่อนอื่นถ้าเกิดมีข้อมูลใดที่ผมอาจจะเข้าใจผิดหรือผมอาจจะพูดไม่หมดพูดกำกวมเว่นเวอร์ไปมาหรืออาจจะมีใส่อารมณ์ไปนิดนึงเพราะเนื่องจากข้อมูลนี้มันเป็นข้อมูลเชิงเทคนิคเชิงลึกนะครับการทำข้อมูลการนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการพูดที่อาจจะมีพูดสลับพูดผิดไปบ้างเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มี production ที่จะมานั่งทำคลิปประกอบหรือนั่งตรวจสอบตรวจทานหลายชั้นหลายตอนอะไรขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยมาล่วงหน้าเลยถ้าเกิดมีอะไรที่ผิดพลาดไปนะครับ คือในเกมเนี่ยเราจะเห็นแค่ส่วนสูงกับน้ำหนักของนักเตะถูกไหมอย่างเช่นคายวอลเกอร์ก็จะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามน้ำหนักแปดสิบสามนะครับเราจะเห็นแค่นี้ถ้าในเกมนะเรากดดูที่รูปการ์ดนะครับกดพลิกไปพลิกมามันจะเห็นว่าส่วนสูงน้ำหนักเท่าไหร่นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วอะครับมันจะมีเรื่องของความยาวของขาด้วยนะความยาวของแขนนะครับความกว้างของไหล่ความกว้างของหน้าอกของเอวอะไรพวกนี้แล้วก็ความความสูงของคออะไรต่างๆนานาด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครเคยเล่นภาคเอ่อ PES เวอร์ชัน พี ซี Console สมัยก่อนมันจะสามารถสร้างนักเตะได้ใช่ไหมพอสร้างนักเตะได้เราก็สามารถกำหนดค่าต่างๆเหล่านี้ให้กับนักเตะคนนั้นได้เหมือนกันนะครับทีนี้ลุงหับแกก็เลยเอาข้อมูลพวกนี้นะครับเรื่องของไหล่ของขาของแขนอะไรพวกนี้ครับผมมาทำการวิเคราะห์แบบจำลองใน eFootball เวอร์ชัน Console หรือ พี ซี นะครับผมในสถานการณ์ต่างๆว่าขายาวแขนยาวมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบกับในจังหวะต่างๆในเกมหรือเปล่านะครับแต่ผมบอกเลยว่าเขาทดสอบบนเวอร์ชัน พี ซี นะ พี ซี กับคอนโซลนะครับผมซึ่ง ใน mobile เขาบอกว่ามันก็ส่งผลเหมือนกันในแง่ของรูปร่างที่ต่างกันนะครับนักเตะที่ขายาวใน พี ซี พอมาดูใน mobile โมเดลก็ขายาวเท่ากันนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะส่งผลเหมือนกันนะคืออย่างที่เรารู้กันว่าข้อจำกัดทางด้านซอฟต์แวร์ของ mobile เนี่ยมันอาจจะมีน้อยกว่าบน พี ซี Console นะครับผมเรื่องการคำนวณเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบไม่รู้ว่าพี่โคแกให้มีผลกับบนเวอร์ชันเวอร์ชัน mobile เหมือน พี ซี หรือเปล่านะครับแต่บน พี ซี Console มีผลแน่นอนนะครับหลังจากที่ลุงหับแกได้ทดสอบนะครับอ่ะแกเอาค่าเหล่านี้ครับค่าความกว้างความยาวของแขนของไหล่พวกนี้ครับมาคำนวณเป็นสูตรสำเร็จต่างๆซึ่งค่อนข้างเป็นสูตรที่ซับซ้อนและมีค่าสัมประสิทธิ์อะไรต่างๆนานาโดยโดยใช้ข้อสรุปเป็น ห้า ข้อสรุปเป็นโมเดล Player Model ห้า โมเดลนะครับตามนี้นะฮะก็จะมี ห้า อย่างด้วยกันเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละอย่างนะครับว่ามันคืออะไรแล้วนักเตะคนไหนดีที่สุดในแต่ละอย่างนะ <laughs> อันแรกนะครับ leg coverage นะครับถ้าแปลตรงๆตัวมันคือพื้นที่ครอบคลุมของขาแต่ฟังดูแล้วมันงงๆนะฟังไปก่อนแล้วกันนะฮะ arm coverage พื้นที่ครอบคลุมของแขนนะครับอ่า torso collision ตรงๆตัวคือการชนกันของลำตัวแต่ผมจะอธิบายทีนึงนะ jump height คือความสูงของการกระโดดสูงสุดนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ leg length base height นะครับอันนี้คือส่วนสูงตามความยาวของขางงไหมอ่ะมาเริ่มกันทีละเรื่องครับผม อันแรกนะครับผม leg coverage นะครับหรือว่าพื้นที่ครอบคลุมของขา พื้นที่ครอบคลุมคืออะไรครับ พื้นที่ครอบคลุมคือระยะพื้นที่ระยะที่ขาของนักเตะเนี่ยครับผมจะสามารถถ่างออกไปได้กว้างเท่าไหร่ มันไม่ใช่แค่ความสูงของขาอย่างเดียวนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าลุงหับแกเอาความสูงของขา เอาความใหญ่ของเอวนะฮะความกว้างของเอวมาคำนวณด้วยอะไรด้วยนะครับเป็นสูตรสำเร็จว่าพื้นที่ครอบคลุมของขาเนี่ยของนักเตะคนนี้มีเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่ใช่ความสูงของขานะมันคือระยะความระยะการถ่างขาด้วยขาสองข้างนะครับแล้วก็ความกว้างของเอวด้วยนักเตะบางคนเอวเล็กเอวใหญ่ไม่เท่ากันถูกไหมนะครับก็เป็นได้ค่านี้ขึ้นมาก็ leg coverage นะครับก็คือพื้นที่ครอบคลุมของขานะครับมันมีผลโดยตรงนะครับในจังหวะที่นั่นแหละครับถ่างขาครับถ่างขาสกัดบอลนะครับ interception เข้าจิ้มบอลเข้าสกัดบอลเอ่อการบล็อกบอลนะครับการใช้จังหวะ match up ถ้านักเตะที่มีค่า leg coverage ตรงนี้เยอะนะครับจะทำให้มีความได้เปรียบนักเตะที่มีค่า leg coverage ตรงนี้น้อยกว่า เพราะว่ากว้างกว่าไงถ่างขาได้กว้าง เรามาดูกันว่านักเตะคนไหนบ้างที่มีค่าพลังค่าตรงนี้สูงมากนะครับถ้าผมเรียงลำดับตามค่ามากที่สุดลงมาน้อยที่สุดนะครับโดยเรากรองเฉพาะนักเตะที่เป็นการ์ดพิเศษที่มีค่าพลังสูงๆหน่อยนะครับผมนักเตะที่มีค่านี้มากที่สุดก็คือแยนโคเลอร์นะไม่นับตัวบนนะเอาที่แบบว่าค่าพลังสูงๆไว้ก่อนนะแยนโคเลอร์ครับลองกดเข้าไปดูนะมีค่า leg coverage ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าเซนติเมตรเลยนะครับผมค่านี้เนี่ยลองคิดดูว่าพื้นที่ครอบคลุมที่ขาสามารถกว้าถ่างแล้วดักบอลได้ถึง หนึ่งร้อย ร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับผมมันก็จะมีโอกาสที่จะดักบอลได้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นการดักบอลนะครับผมการจิ้มบอลเพราะขายาวกว่าไงแล้วก็รวมถึงจังหวะการเข้าฮอตด้วยนะเพราะว่าโคเลอร์เป็นกองหน้าใช่ป่ะเวลาจังหวะขุกขิกขุกขิกในในกรอบเขตโทษนัวเนียกันเนี่ยขายาวกว่าพื้นที่ขามันกว้างกว่าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะจิ้มบอลได้มากกว่าตัวอื่นไหมนะครับแต่ผมคิดว่าค่าพลังตรงนี้นะค่า leg coverage ตรงนี้เนี่ยจะเห็นผลและใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดกับพวกตำแหน่งกองหลังกับกลางรับว่ะอย่างในคลิปที่ลุงหับแกทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นจังหวะของปาติกเวล่านะครับปาติกเวล่าเนี่ยมีค่า leg coverage หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดสามเซนติเมตรนะครับตัวใหญ่ตัวสูงเอวใหญ่รูปร่างใหญ่นะครับขายาวด้วยนะครับผมก็จะได้เปรียบนะครับอ๋อทั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการจิ้มขาหรือสกัดบอลหรือบังบอลหรือบล็อกบอลอย่างเดียวด้วยนะครับผมมีผลกับการวิ่งด้วยนะฮะขายาวกว่านะครับออกตัวจังหวะก้าวขาเนี่ยมันมันยาวกว่านะจะมีความได้เปรียบในการวิ่งมากขึ้นถ้าในกรณีที่ speed เท่ากันนักเตะ speed เท่ากันนะวิ่งตัวเปล่านะครับต้องแยกกันอีกนะมันค่อนข้างลึกนะวิ่งตัวเปล่ากับวิ่งไปแบบมีบอลนะครับอันนี้คือเขา test แบบวิ่งตัวเปล่านะวิ่งตัวเปล่า speed เท่ากันแต่ถ้ามีขาที่กว้างกว่าขายาวกว่าก็จะได้เปรียบอันนี้คือเป็น common sense ปกติในชีวิตจริงมันก็จะเป็นแบบนั้นถ้าเกิดว่าขานักเตะเรายาวกว่าใช่ป่ะถ้าถ้าถ้าเป็น speed เท่ากันนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับนักเตะที่ขายาวส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะพี่โคอาจจะไม่ได้ให้ค่า speed มาเยอะขนาดนั้นเหมือนแกก็พยายามปรับให้มันสมดุลน่ะไม่ไม่ไม่โกงจนเกินไปนะครับแต่ผมก็เคยคิดเหมือนกันนะครับว่านักเตะตัวเล็กๆเนี่ยจะได้เปรียบจังหวะการสับขาสับขาจะไวกว่าหรือเปล่านะฮะอันนี้เนี่ยลุงหาบแกยังไม่ได้ทดสอบนะฮะเรื่องจังหวะการสับขาเร็วมากน้อยแค่ไหนเท่าที่ผมดูนะเอาเป็นว่านักเตะที่มีค่า leg coverage เยอะๆเหล่านี้นะครับผมเนี่ยจะได้เปรียบที่แบบเราเห็นชัดเจนเลยนะฮะก็คือจังหวะการดักบอลครับดักบอลบล็อกบอลนะครับผมใครเคยใช้ไหมดานิเอลฟันบุยเตนนะเซนเตอร์แบ็กของบาเยิร์นน่ะ epic อะร่างนี้ก็ดักบอลดีนะครับผมใช้เป็นตัวหลักอยู่เหมือนกันในไอดีไก่เนมานะครับปาติกเวล่าถึงแม้ว่ายังอาจจะยังไม่มีร่าง boost สอง boost ขึ้นมานะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดสไตล์มันใช่นะครับ stat มันใช่รูปร่างแกสูงใหญ่อยู่แล้วเนี่ยรูปร่างแกได้เปรียบอยู่แล้วนะครับก็อาจจะได้รับความนิยมเหมือนเดิมในภาค PES นะครับผมมันรอแค่ว่าสไตล์ที่ใช่ stat ที่ใช่ปาติกเวล่าก็พร้อมจะ comeback กลับมาเป็น ดี เอ็ม เอฟ หมายเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับเป็น arm coverage อันนี้ก็คือพื้นที่ครอบคลุมของแขนครับเวลาเวลานักเตะกางแขนออกทั้งหมดนะนะอันนี้เป็นค่าของดานิเอลฟันบุยเตนนะครับผม arm coverage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปด นะครับเวลากางกางแขนแบบนี้นะฮะกางได้สูงสุด หนึ่งร้อย ร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปด เซนติเมตรนะครับแบบนี้นะถ้านักเตะที่มีค่า arm coverage สูงนะครับจะได้เปรียบในจังหวะที่วิ่งวิ่งไล่กันแล้วเหมือนเหวี่ยงแขนแกว่งแขวนไปรบกวนน่ะเออพยายามที่ก่อนก่อนที่จะก่อนจังหวะเบียดนะก่อนจังหวะไหล่จะชนนะเราจะมีมือเราจะเห็นว่ามีมือจังมีมือแบบเกียกตะกายอย่างเงี้ยดึงดึงอะไรเหนียวๆนั่นนั่นนั่นคือข้อได้เปรียบถ้านักเตะที่มี arm coverage สูงนะครับเวลาจังหวะวิ่งไล่เนี่ยก็จะเอามือไปรบกวนไงปัดปัดปัดดึงเสื้อแหละแต่มันยังไม่เห็นดึงเสื้อหรอกแต่ว่ามันก็คือทำลายจังหวะทำให้ตัวที่วิ่งหนีอ่ะตัวที่ได้บอลเนี่ยจะวิ่งช้าลงเพราะโดนดึงโดนเหนี่ยวไว้นั่นเองแต่อันนี้คือยังไม่ถึงจังหวะที่ใช้ไหล่เบียดนะเดี๋ยวมีจังหวะไหล่เบียดอีกแต่มันไม่ใช่แค่แขนยาวอย่างเดียวได้เปรียบนะมันมีปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับเช่นเรื่องของค่าเกมรับเนาะคือจะทำยังไงให้ยืนตำแหน่งได้ดีนะครับผมแล้วก็เรื่องของ speed ไวอีกนะถ้า speed ช้าแต่แขนยาวขาแขนยาวแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะไม่ใช่ผมพูดแบบนี้แล้วเออทุกคนไปหานักเตะที่แขนยาวขายาวมาเล่นมันก็ไม่ใช่นะครับอันนี้เราพูดในกรณีที่มันมีค่า stat ที่เท่ากันนักเตะที่มีแขนยาวกว่าเนี่ยจะได้เปรียบกว่านะครับทั้งนี้เนี่ยก็ยังมีผลทดสอบอีกนะครับว่านักเตะที่แขนยาวเนี่ยไม่ใช่แค่จังหวะการวิ่งไล่แล้วใช้มือปัดปัดป้องป้องอย่างเดียวนะครับผมยังมีผลกับผู้รักษาประตูด้วยนะครับแน่นอนนะมีผลโดยตรงนักผู้รักษาประตูที่มือยาวแขนยาวนะครับผมเวลาจะถึงไม่ถึงบอลเนี่ยมันก็จะได้เปรียบกว่าหน่อยนึงนะฮะผู้รักษาประตูที่มีความกว้างระยะครอบคลุมของแขนมากที่สุดก็คือปีเตอร์ชไมเคิลรองลงมาเป็นเดวิดซีแมนนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าการยืนตำแหน่งใช่ป่ะแล้วก็สมมุติว่ากระโดดไประยะใกล้กันเนี่ยพลังกระโดดก็ส่งผลอีกนะส่วนสูงพลังกระโดดถ้าส่วนสูงเท่ากันพลังกระโดดเท่ากันจังหวะบอลเหมือนกันนะครับนักเตะที่แขนยาวกว่าไงมันจะได้เปรียบหน่อยนึงแต่ถ้าความได้เปรียบของแขนยาวของประตูนั้นมันมีอัตราส่วนที่น้อยกว่าพลังกระโดดหรือรูปร่างที่เสียเปรียบรูปร่างอื่นที่เสียเปรียบของประตูอีกคนนึงเนี่ยประตูอีกคนนึงที่ระยะแขนน้อยกว่ามันก็อาจจะไปสู้เขาไม่ได้นะครับมันมีปัจจัยหลายๆปัจจัยมันลึกซึ้งมากเกมเนี้ยผมบอกเลยผมก็เลยไม่อยากจะทำตอนแรกว่ามันซับซ้อนไม่รู้ว่าคลิปยาวนานไปหรือเปล่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพยายามพูดแค่กระชับที่สุดแล้วล่ะแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะยาวอยู่ดีนะฮะ อ่ะอันนี้คือถ้าเรียงลำดับตามนักเตะที่มีค่าความการครอบคลุมของแขนมากจากมากไปน้อยก็ยังเป็นแยนโคลเลอร์นะที่อยู่บนสุดแล้วก็ปาติกเวล่านะครับนี่ปาติกเวล่าได้เปรียบทั้งจังหวะการใช้ขาสกัดบล็อกบอลและรวมถึงการใช้แขนด้วยนะครับแขนก็ยาวขาก็ยาวพูดง่ายๆอ่ะเวล่า <laughs> ก็ได้เปรียบ ต่อไปเป็นค่านี้ครับ torso collision ครับหรือการชนกันของลำตัวยิ่งมีค่ามากก็จะได้เปรียบในจังหวะที่เบียดกันแล้วนะครับไหล่ต่อไหล่ชนกันแล้วนะครับไอ arm coverage เมื่อสักครู่เนี่ยยังไม่ได้เบียดกันยังไม่กระแทกกันใช่ป่ะแต่ว่าเป็นจังหวะที่แบบเหวี่ยงแขนไปรบกวนแบบดึงๆเหนียวๆนะครับแต่พอจังหวะที่มันสัมผัสร่างกายกันแล้วเออไหล่ต่อไหล่เริ่มสัมผัสกันแล้วเริ่มใช้ใบไหล่เบียดกันเงี้ยกึกๆเงี้ยนะเอียงๆตัวเบียดกันเนี่ยครับผมนักเตะที่มีค่านี้ครับมากก็จะได้เปรียบนะครับแทมมี่อับราฮัมก็เป็นหนึ่งในนักเตะต้นๆเหมือนกันที่มีค่านี้สูงแต่สูงสุดเนี่ยจะเป็นปีเตอร์เช็คนะครับแล้วก็แยนโคลเลอร์โอ้โคลเลอร์เปียล่านี่คือไม่ใช่แค่สูงอย่างเดียวนะครับสูงยาวเข่าดีว่างั้นนะโคลเลอร์ดูดิถ้าเบียดกับโคลเลอร์ลองนึกภาพดูนะสมมุติว่าแยนโคลเลอร์มีค่าเบียด physical contact ที่ เก้าสิบ สมมตินะ แล้วโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดมีค่าความแข็งแกร่งอยู่ที่ เก้าสิบ เท่ากัน สมมติค่าความแข็งแกร่งเท่ากันนะครับ แล้วถ้าเกิดไปเบียดกันคุณคิดว่าใครจะชนะล่ะครับ ใช้ไหล่ต่อไหล่ คนที่ตัวใหญ่กว่า คนที่ไหล่กว้างกว่านะครับผมก็จะได้เปรียบอยู่แล้วเป็นเป็น common sense เป็นเรื่องปกติในทางธรรมชาติถูกปะนั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่มันส่งผลนะครับ นักเตะเหล่านี้คือถ้าเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะครับผมที่มีค่าความกว้างของการชนกันเนาะลำตัวปะมากนะครับก็จะไล่มาตามนี้นะครับผมอันนี้ก็จะได้เปรียบในการเบียดกันนะฮะในการเบียดกันนะครับเวลาไหล่ชนกันแล้วนะครับเห็นไหมมีแต่ตัวแข็งๆทั้งนั้นนะครับอาเดียโนชิลูด็อกบาเนี่ยวาเวกฮอสเออร์ลิงฮาแลนด์เห็นไหมรอบอกใหญ่ไหล่ใหญ่ไหล่กว้างไงเวลาเบียดเวลาชนกันก็จะได้เปรียบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับเรื่องของค่าความแข็งแกร่งด้วยนะมันมีค่าสัมประสิทธิ์เอามาคูณกันอะไรกันอีกนะฮะเพิ่มเติมนะครับผมค่าตรงนี้เนี่ยมันก็มาจากการคำนวณเรื่องของความกว้างของอกของไหล่อะไรต่างๆนานาใช่ปะเอามาคำนวณเป็นค่าสัมประสิทธิ์กันซึ่งอันนี้ต้องขอชมพี่โคเลยนะครับว่าความละเอียดในการสร้างโมเดลของนักเตะครับถึงแม้จะเป็นนักเตะคนเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นนักเตะในร่างต่างกันหรือช่วงอายุต่างกันนะครับลุงหับแกยกตัวอย่างเนมานะเนมาก็จะมีร่างซานโตสใช่ปะร่างวัยรุ่นนะครับร่างวัยกลางคนร่างวัยที่สูงวัยแล้วเนี่ยมีค่าตัวเลขพวกนี้ต่างกันด้วยนะครับคือถ้าเป็นวัยรุ่นก็อาจจะเพียวๆหน่อยนะฮะแต่ถ้าเป็นร่างแบบอายุเยอะแล้วเนี่ยก็อาจจะท้วมๆนิดนึงไม่ใช่แค่น้ำหนักอย่างเดียวนะครับเรื่องของความกว้างของเอวของอะไรก็มีผลด้วยนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน ต่อมาครับ jump height ครับหรือพลังกระโดดนะครับเออไม่ใช่พลังกระโดดดิความสูงในการกระโดดความสูงในการกระโดดเนี่ยเขาเปรียบเทียบจากไอ้นี่เว้ยจากความกว้างของไอ้ความสูงของคอนะฮะนักเตะที่คอยาวกว่าจะได้เปรียบ <laughs> เวลากระโดดมงนะเวลากระโดดมงนะแต่ถ้าใช้มืออีกเรื่องนึงนะใช้มืออีกเรื่องนึงนะใช้มือแบบประตูใช้มืออีกเรื่องนึงแต่ถ้าแบบใช้ศีรษะสู้กันทางศีรษะเนี่ยครับนักเตะคอยาวจะได้เปรียบกว่านะครับซึ่งมันก็จะคำนวณจากค่าพลังนี้นะมันก็คำนวณจากไอ้ความสูงของนักเตะความสูงของคอด้วยนะครับแล้วก็จัมนะฮะค่าพลังจัมด้วยนะครับเอามาคำนวณกันนะครับอ่าตอนนี้เนี่ยสมมุติว่าผมอยู่ที่ฮาแลนด์ร่าง Showtime นี้ใช่ไหมค่านี้จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสามนะครับก็คือกระโดดสูงสุดได้ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอัพ stat เพิ่มขึ้นสมมุติว่าผมอัพ Aerial Strength เพิ่มขึ้นนะครับคุณจะสังเกตเห็นว่าไอ้ jump high ตรงเนี้ยจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามพละกำลังตามค่าพลังกระโดดที่มันเพิ่มขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่รวมสกิล Aerial Superiority ด้วยนะครับผมว่าไอ้สกิล Aerial Superiority ก็อาจจะมีผลกับค่าพลัง jump high ตรงนี้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าสิ่งที่ลุงหับแกทดสอบในหัวข้อนี้เนี่ยหลักๆจะเป็นเรื่องของความสูงของคอนะครับก็พยายามจะบอกว่านักเตะที่คอยาวกว่าเนี่ยก็จะได้เปรียบจะโดดได้สูงกว่าจะสูงกว่าจะถึงบอลได้สูงกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าค่าอื่นๆมีค่าที่เท่ากันนั่นเองครับ ส่วนค่าสุดท้ายนะครับ leg length base height นะครับก็คือความสูงตามความยาวของขานะครับไอ้ข้อนี้ผมยอมรับเลยว่าผมก็ไม่ค่อย get เท่าไหร่นะฮะแต่เหมือนเป็นการหาตัวเลขคำนวณมาว่าความสูงที่แท้จริงอ่ะเมื่อรวมจากอัตราความยาวของขาแล้วเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ประมาณนั้นไหมนะครับเพราะว่ามันจะต่างกับความสูงจริงของนักเตะไม่มากนะครับอ่ะอย่างฮาแลนด์เนี่ยความสูงจริง height ที่ปรากฏในการ์ดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับไอ้ตรงนี้นะฮะก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับผมตัวนี้อาจจะไม่ชัดเดี๋ยวให้ดูตัวอื่นนะอ่ะอย่างปีเตอร์ชไมเคิลล่างนี้นะครับความสูงตามหน้าการ์ดจะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรนะครับแต่ค่าความสูงตามความกว้างความสูงของขานะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจะเห็นว่านักเตะบางคนอาจจะมีความได้เปรียบถ้าเกิดว่าขายาวกว่าแต่ส่วนสูงเท่ากันนะครับเปรียบเทียบง่ายๆถ้านักเตะสองคนส่วนสูงเท่ากันส่วนสูงเท่ากันเป๊ะเลยนะแต่อีกคนนึงเนี่ยขายาวกว่าก็เหมือนจะมีความได้เปรียบในการเอาชนะกันในจังหวะที่ต้องใช้ความสูงสู้กันนั่นเองนะอาจจะเป็นเรื่องของการกระโดดแย่งบอลกันนะครับผมอันนี้อาจจะไม่ค่อย get แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ เอาละครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Player Model ทั้ง ห้า ปัจจัยนี้เนี่ยก็ส่งผลตามที่ผมบอกไปนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างละเอียดซับซ้อนมากๆนะครับผมที่จะเข้าใจแบบท่องแท้แบบลึกซึ้งแบบตกผลึกถ้าเกิดมันมีข้อมูลอะไรที่มันอาจจะคลาดเคลื่อนไปผมอาจจะเข้าใจผิดไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมกว่าลุงหับแกจะทำข้อมูลนี้มาก็คงใช้ทีมงานใช้ระยะเวลาในการกลั่นกรองทดสอบอะไรมามากมายนะฮะผมเนี่ยนั่งทำความเข้าใจอยู่แค่ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีความรู้ไม่เทียบเท่าเขาอยู่แล้วนะฮะแต่เราเอาตามที่เราเข้าใจโดยไม่ต้องไปดึงแบบลึกซึ้งมากผมตอนแรกอย่างที่ผมบอกอะตอนแรกก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะทำข้อมูลคลิปนี้นะครับเพราะว่ามันมันซับซ้อนมากมันลึกซึ้งมากแล้วก็ยังมองหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการเอาไปใช้งานจริงได้ยังไงบ้างเพราะในความเป็นจริงนะครับผมคุณคิดดูว่าไอ้อย่างเช่นความยาวของขาเนี่ยที่บอกว่านักเตะที่ตัวใหญ่ขายาวจะได้เปรียบในจังหวะที่วิ่งแข่งกันถ้า speed เท่ากันแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนักเตะที่ตัวใหญ่ขายาวและ speed สูงๆนะครับมันก็มักไม่ค่อยมีไงมันก็จะสอดคล้องกันนะครับผมความเร็ว speed ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะตัวเล็กแต่ถ้านักเตะตัวเล็กที่ขายาวกว่าก็อีกเรื่องนึงนะตัวเล็กไม่ได้หมายความว่าขาสั้นเสมอไปนะครับผมรูปร่างทางกายภาพของมนุษย์คนเรามันไม่เหมือนกันนะครับนักเตะเอ่อคนเล็กก็อาจจะขายาวก็มีใช่ป่ะขายาวแขนยาวก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังเป็นข้อมูลไว้นะครับเบื้องต้นแต่ไม่ต้องผมส่วนตัวผมคิดว่าเราไม่ต้องไปลงลึกอะไรมากนะครับให้รู้เป็นข้อมูลไว้นะครับว่านักเตะตัวใหญ่นะฮะสรุปคือนักเตะตัวใหญ่จะได้เปรียบถ้าในกรณีที่ stat มันใกล้เคียงกันนะครับแต่เราก็ยังไม่เห็นจุดสมดุลนะครับว่าถ้านักเตะได้เปรียบทางด้านร่างกายแต่เสียเปรียบทางด้าน stat แล้วเนี่ยจุดได้เปรียบเสียเปรียบมันอยู่ตรงไหนเพราะข้อมูลตรงนี้เนี่ยวัดจากค่าความสามารถที่มันเท่ากันแต่ รูปร่างนักเตะต่างกัน คุณนึกตามออกไหม และในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาเราจะเล่นเกม เราก็คงไม่ไปคำนวณอะไรลึกขนาดนั้นในจังหวะที่เล่นต่อเล่น จังหวะวิ่งไล่บอลไปเราคงไม่คิดว่าเอ้ยเอ้ยแขนยาวขายาวจะต้องเหลี่ยมเป็นไงมันมันซับซ้อนเกินไปนะครับผมว่าเกม eFootball มันยังเป็นเกมที่เน้นจังหวะการเล่นมากกว่าที่จะไปวิเคราะห์ข้อมูลลึกๆแบบนี้มันไม่ใช่เกม Football Manager มันไม่ใช่เกมฟุตบอลแบบการคุมทีมหรือว่าการปั้นนักเตะโอ้ยมันซับซ้อนเกินไป แต่มันก็มีประโยชน์นะครับในการเลือกใช้นักเตะนะครับผมเราจะได้เห็นว่าเออนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่แบบนี้ ถ้าเกิดสักวันหนึ่งเขามีการ์ดโหดๆมาให้เราได้เปิดตามล่ากันยกตัวอย่างปาติกเวล่าเนี่ยครับผมก็น่าจะกลับมาได้รับความนิยม ถ้าเกิดว่ามันเป็นการ์ดที่สไตล์เนาะ playing style เป็น anchorman เป็น destroyer เป็นอะไรที่มันอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่เราไม่คุ้นเคย หรือเรื่อง stat ด้วยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับมันมีการถ่วงดุลกันอยู่นะครับระหว่างโมเดลกับ stat นะครับซึ่งคนที่กุมบังเหียนนี้ก็คือพี่โคนั่นเองนะครับแกพยายามรักษาสมดุลไม่ให้นักเตะคนไหนมันเวอร์วังอลังการไป แต่มันก็จะมีประโยชน์ในการเฟ้นหาดาวรุ่ง เฟ้นหาเพชรในตมนะฮะอย่างที่ผมแนะนำเลยลองไปใช้กันดูถ้าเกิดใครเปิดได้นะครับผมดานิเอลฟันบุยเตนนะครับผมส่วนตัวผมใช้แล้วนะครับถึงแม้คือ stat เก่งด้วยนะครับอ่ะให้ดูเนี่ยดูค่าพลังเกมรับแค่นี้นะครับความแข็งแกร่งแค่นี้นะฮะพลังหม่งแค่นี้นะครับแล้วค่า leg coverage กับ arm coverage สูงด้วยอ่ะมันจะ combo กัน stat ก็สวยโมเดลก็แขนยาวขายาวอะครับมันก็เลยถูกใจผมเวลาเล่นแล้วดักบอลอะไรดี คุณลองไปเล่นดูถ้าเกิดคุณมีนักเตะเหล่านี้นะครับโอเคครับหวังว่าข้อมูลชุดนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเกิดมันมีข้อมูลใดที่ผมคลาดเคลื่อนไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าในอนาคตมันมีข้อมูลที่ลึกซึ้งไปมากกว่านี้นะครับผมก็มาพูดกันอีกทีหนึ่งในคลิปแบบนี้นะครับวันนี้ก็ปวดหัวเหลือเกินนะฮะ <laughs> แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับสวัสดีครับ